ซื้อสินค้าเนี่ยเมื่อเขาต้องสมัครสมาชิกในการซื้อสินค้าก็ไม่ได้รับ ข้อเสียเปรียบหรือความเสียหายใดๆเพราะว่าเขาไม่ได้เสียเงินค่าสมัครแม้แต่บาทเดียวนะครับทำให้การสมัครสมาชิก ของอะโทมี่การสร้าง ไอ ดี ของอะโทมี่นั้นง่ายครับ เราไม่ได้เอาความเสียหายไปให้ใครเลย แน่นอนนะคะไม่ว่าเอ่อเมื่อสมัครสมาชิกฟรีนะครับทุกคนก็อาจจะอยากสมัครนะครับ บางคนอาจจะซื้อสินค้าบางคนสมัครแล้วไม่ได้ซื้อ ก็มีนะครับ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะเมื่อเราสมัครสมาชิกเราไม่จำเป็นต้องเปิดบิลทันที ใครยังไม่ซื้อยังไม่สนใจสินค้านะครับก็ไม่เป็นไรข้ามไปก่อนนะครับเราก็ไปหาเพื่อนคนอื่นๆที่เรา list รายชื่อต่อไปต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ปรากฏว่าบางคนก็ตัดสินใจอยากจะลองใช้กับเราเขาก็ซื้อผ่าน ไอ ดี ของเขา ต่อไปนี้ถ้าทุกท่านทำความเข้าใจไปพร้อมกับผมแล้วเข้าใจว่า พี วี เคลื่อนไหวยังไงแล้วกลายเป็นเงินยังไงแค่นั้นก็จบเลยนะครับ ครับผมจะอธิบายในเรื่องของคะแนนที่เราจะได้นะครับ ยกตัวอย่างสินค้าโปรไบโอติกเกาหลีนะครับหนึ่งกล่องได้ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย พี วี สมมติว่ารหัสนี้นะคะที่เป็นครอบครัวของเราสมัครสมาชิกได้สายงานเรานะครับแล้วก็ซื้อ โปรไบโอติกนะครับ เจ้าของรหัสนะครับที่ซื้อโปรไบโอติกก็จะได้ พี วี ส่วนตัวครับเป็นคะแนนส่วนตัวและรหัสนั้นอยู่ฝั่งซ้ายของเรานะครับ เราก็จะได้ พี วี กลุ่มซ้ายด้วย ทำให้ฝั่งซ้ายของเรามี พี วี ขึ้นมาในระบบ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย พี วี จากการแนะนำโปรไบโอติกให้กับรหัส ที่อยู่ฝั่งซ้าย แล้วก็เฮโมฮิมนะครับที่ประเทศเกาหลีนะครับ หนึ่ง แสนหกหมื่นสี่พัน เป็น เป็นเซตนะครับ เฮโมฮิมหนึ่งเซต หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน พี วี ครับ อันดับแรกใครได้ พี วี ไปครับคือคนที่ใช้รหัส ซื้อนั่นเองครับเจ้าของรหัสที่สั่งซื้อสินค้าได้ พี วี ส่วนตัวไปครับ ข้อที่สองครับใครจะได้ไปอีกนะครับ คน ที่สมัครก่อนนะครับก็คือคนที่ซื้อ ซื้อโปรไบโอติกรหัสแรกนั่นแหละครับก็จะได้ พี วี กลุ่มซ้ายไปอีกเนื่องจากว่ารหัสที่ซื้อเฮโมฮิม เป็นรหัสที่สมัครใต้สายงานของ รหัสที่ซื้อโปรไบโอติก ทำให้รหัสที่ ซื้อโปรไบโอติกนะครับ มี พี วี ฝั่งซ้ายเกิดขึ้น หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน พี วี ที่ได้อีกครับ เรานะครับเราที่ที่เป็นผู้แนะนำสินค้านะครับ เราจะได้ พี วี กลุ่มซ้ายมาอีก หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน พี วี จากการแนะนำเฮโมฮิมให้กับสมาชิก วิธีการนะครับเทคนิคที่ผมอยากจะบอกก็คือให้ข้อมูลนะครับให้ข้อมูลให้เร็วที่สุดกับสมาชิก คุณได้ข้อมูลการสมัครสมาชิกครับ ยิ่งคุณสมัครก่อนคุณก็ได้เปรียบนะครับ ให้ข้อมูลสิ่งนี้ทำให้คนที่สมัครสมาชิกก่อนก็สามารถได้รับ พี วี ของสมาชิกที่อยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ก็เลยใครที่สมัครเร็วก็ดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับ รหัสฝั่งซ้ายอีกหนึ่งรหัสนะครับ ซื้อ Absolute Selective Skincare ครับ หนึ่งเซตครับ ได้ หนึ่งแสน พี วี หนึ่งแสน พี วี นี้ไปไหนบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ อันดับแรกเจ้าของรหัสครับ เจ้าของ ไอ ดี ที่สั่งซื้อ Absolute Selective Skincare หนึ่งแสน พี วี ก็ได้รับ พี วี ส่วนตัวไปนะครับ อันดับที่สองนะครับ คนที่อยู่ด้านบนนะครับ รหัสที่สั่งซื้อเฮโมฮิมได้ มีฝั่งซ้ายไปอีก หนึ่งแสน รหัสที่ซื้อโปรไบโอติกครับ ได้ไป เอ่อ พี วี ฝั่งซ้ายไปอีก หนึ่งแสน และเรานะครับ ก็ได้ พี วี ฝั่งซ้ายไปอีก หนึ่งแสน ง่ายๆเลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าใต้สายงานของเรามี ไอ ดี เกิดขึ้นและ ไอ ดี นั้นมีการสั่งซื้อสินค้า รหัสที่อยู่ด้านบนทุกรหัสได้รับ พี วี กลุ่มเช่นเดียวกันทั้งหมด รวมถึงเจ้าตัวที่ซื้อด้วยก็ได้ พี วี ส่วนตัวนะครับ ลองมารวมกันแล้วได้กี่ พี วี แล้วนะครับ ตอนนี้ฝั่งซ้ายของเรา สองแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อย พี วี ครับ ไอ ดี ของทีมฝั่งขวาก็เหมือนกันนะครับ กลุ่มฝั่งขวาครับ เมื่อมีการสั่งซื้อสินค้า เราก็จะรวมเป็น พี วี กลุ่มขวาให้กับคุณนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และเมื่อ พี วี กลุ่มซ้ายรวมกันนะครับ โดยไม่จำกัดจำนวนนะครับ สามแสน พี วี ซ้ายและฝั่งขวาก็ได้ สามแสน พี วี เหมือนกันครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มี balance พี วี ซ้ายขวา สามแสนซ้าย สามแสนขวานะครับ จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันทีนะครับ ก็คือ เอ่อ เงินไทย สองพัน บาทบวกลบนะคะจุดดีของ เอ่อ รายได้ขั้นแรกนี้นะคะ ก็คือจนกว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งที่น้อยกว่าจะถึง สามแสน พี วี พี วี จะไม่ตัดทิ้งนะคะ พี วี จะรอจนกว่าฝั่งที่น้อยกว่าจะถึง สามแสน พี วี ครับและเมื่อเกิด balance ขึ้น สามแสน พี วี ซ้ายขวาและเราได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะ เป็นที่เรียบร้อย พี วี กลุ่มซ้ายขวาจะถูก reset เป็นศูนย์ หลังจากนั้นนะครับ ก็แนะนำต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับ รวมถึงผู้บริโภคคนเดิมที่สั่งซื้อสินค้า เขาอาจจะสั่งเพิ่ม สั่งซ้ำนะครับ ก็นับรวม พี วี ใหม่เหมือนเดิม และบางลูกค้าบางคนนะคะผู้บริโภคบางคนใช้ดีนะคะเขาก็ไปแนะนำบอกต่อ คนอื่นๆเหมือนกันและมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมียอด พี วี นะคะมีคะแนนเกิดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สะสมใหม่จนถึง สามแสน พี วี ซ้ายขวาเราก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นอีกครั้งหนึ่ง เป็นแบบนี้เรื่อยๆ
소비자만 많아도 이 수당을 더 빠르게 더 많이 가져올 수 있는 구조로 되어 있다.
และอะโทมี่นะคะไม่ได้จ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับคนที่ทำธุรกิจเท่านั้นนะครับอะโทมี่จ่ายให้กับผู้บริโภคทุกคนนะครับที่ บอกต่อสินค้าของเราให้ข้อมูลสินค้าของเรา
생활이라는 것을 해.
ข้อแรกที่ผมอยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจนะครับข้อหนึ่งครับยังไงก็เป็นสินค้าที่เราต้องซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้ว
위해서는 어쩔 수 없이 소비 생활을 해야 된다는 거야.
ต่อให้เราไม่ชอบในการทำธุรกิจนะครับแต่ยังไงก็ตามเราต้องแปรงฟันเราต้องอาบน้ำนะครับเราต้องใช้สินค้าอยู่ดี คุณอาจจะเป็นผู้บริโภคทั่วไป ก็ได้ แต่อย่าลืมนะครับแต่ละประเทศนะครับก็มี online shopping mall ที่
그런데 애터미도 온라인 쇼핑몰이고 제품도 좋고
เทรนด์ของยุคนี้คือ online shopping mall นะครับในส่วนของ Atomy เราก็มีแพลตฟอร์ม online shopping mall เหมือนกันนะครับ เราเพียงแค่เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อ ถ้าเราเป็นผู้บริโภคของแพลตฟอร์มอื่นนะครับเราจะเป็นได้แค่ผู้ซื้อ เป็นผู้บริโภคตลอดไปแต่ถ้าเรามาเป็นผู้บริโภคใน Atomy นะครับ เมื่อเราซื้อสินค้าใน Atomy เราจะกลายเป็นคนที่สร้างรายได้ได้เช่นเดียวกันแม้ว่าคุณเป็นเพียงแค่ผู้บริโภค แต่ถ้าหากใครอยากที่จะขยับมาเป็นรายได้ อย่างต่อเนื่องนะครับ คุณก็อาจจะเข้ามาเป็นนักธุรกิจนะคะเพื่อที่จะหารายได้จาก Atomy อย่างจริงจังนะครับ Atomy มีจุดเด่นข้อที่สองก็คือไม่จำกัดชั้นลึกครับ
무한 단계가 여러분들에게 성공을 가져다 줄 겁니다.
และเนื่องด้วยเหตุผลที่ว่า Atomy ไม่มีการจำกัดชั้นลึกนี่แหละครับเป็นเหตุผลที่ทำให้ทุกๆคนสามารถประสบความสำเร็จได้
능력 없는 저도 이 무한 단계가
ผมนะคะเป็นคนที่ไม่ได้เก่งอะไรเลยนะคะเป็นคนธรรมดาทั่วไปแต่ที่ผมประสบความสำเร็จได้ทุกวันนี้เพราะว่า Atomy นะครับมีระบบที่ไม่จำกัดชั้นลึกให้กับผม
이 무한 단계의 의미는 뭐냐? 화장품을
ความหมายของไม่จำกัดชั้นลึกคืออะไร
이분이 써보고 좋아서 야 이거 써보니까
ผู้บริโภคที่ผมวงกลมสีแดงๆไว้นะครับเขาซื้อสกินแคร์ไปใช้แล้วเขาชอบ รหัสนี้นะครับรหัสสีแดงที่ผมวงไว้นะครับ
애터미 애터미 하고 다니니? 야 애터미 도대체 그게 뭔데? 라면서 나에게 물어봅니다.
แล้วเขาก็อยากจะรู้จักอะโทมี่มากขึ้นนะครับเขาก็เลย ศึกษา
내가 설명하려고 노력하지 마시고 딱 마디 하십시오. 나도 잘 몰라. 이왕
เมื่อมีคนมาถามว่าอะโทมี่มันเป็นยังไงกับเรานะครับ
각 나라에
ให้เราตอบ
아니면 오늘과 같은
คำเดียวนะครับ แบบนี้นะครับ ตอบว่าเราก็ไม่รู้ ถ้าอยากรู้ต้องไปฟังด้วยกันที่งานสัมมนา
그런데 여러분들이 가장 어려운 것이 이 초대가 쉽지가 않아요.
แต่สิ่งที่ทุกคนเผชิญความยากลำบากอยู่ก็คือการเชิญชวนคนมาฟังงานสัมมนาไม่ใช่ง่ายๆ เพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่ขึ้นชื่อว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายที่ทุกคนมีอคติกับมัน
네.
เขาก็กลัวว่าเมื่อเขาไปฟังไปเข้าฟังงานสัมมนาแล้ว เราจะบังคับให้เขามาทำธุรกิจเขาก็เลยกลัว เพราะว่ารูปแบบ network marketing เก่าๆมันเป็นแบบนั้น เราต้องบอกเขาเลยว่าเราไม่ได้จะพาเขาไปบังคับเขาทำธุรกิจ ต่อให้เขาไปฟังแล้วเขาอยากจะทำธุรกิจก็ไม่ต้องทำห้ามเขาเลย บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องสนใจเรื่องทำธุรกิจ แล้วก็จะไม่บังคับทำธุรกิจ แต่ให้ไปฟังข้อมูลสินค้า หรือไปรู้จักกับบริษัทก็พอ แล้วก็ถ้ากลัวว่าจะเสียเงินค่าสัมมนาเอยหรือจะบังคับซื้อสินค้าเอยก็คือบอกเขาไปเลยว่าไม่มี
그렇게 해서
ไม่มีแบบนั้น
내 이분이
และคนนั้นนะคะ เมื่อเขาไปเข้าฟังงานสัมมนา เขาจะได้เห็นจุดเด่นของบริษัทของเรา และก็แผนการตลาดที่สุดยอดนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะสงสัยว่าไอ้ธุรกิจดีขนาดนี้ทำไมมาห้ามเขาไม่ให้เขาทำ เมื่อสมาชิกท่านนี้นะคะเข้าใจระบบการตลาดของทูมี่แล้วเขาก็จะเริ่มทำงานนะคะด้วยการไปรีวิว ไปให้ข้อมูลไปบอกต่อสินค้ากับคนรอบข้าง จนเกิดเป็นผู้บริโภคที่อยู่ใต้สายงานของเขาอีก เป็นสีแดงๆนี้นะครับ เป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของเขาเช่นเดียวกัน และนี่นะครับคือเคล็ดลับของคำว่าไม่จำกัดชั้นลึก
회 원가입하신 분들 내가
คนสีแดงที่เป็นสมาชิกที่มี ไอ ดี เกิดขึ้นใต้สายงานของคนนี้นะคะ ถูกนับรวม
마이진이 회원가입
ถูกนับรวมว่าเป็นทีมงานของเราเช่นเดียวกัน
화장품
นะสมาชิกสีแดงเหล่านี้ที่ได้ซื้อสินค้านะคะไม่ได้มาจากการแนะนำจากเรานะคะอาจจะเป็นการแนะนำของเจ้าของรหัสสีแดงด้านบนนะคะเราไม่ได้รู้จักเราไม่ได้สมัครสมาชิกให้ เราไม่ได้แนะนำสินค้าให้ แต่อะโทมี่ยอมรับทุกรหัสที่เกิดขึ้นใต้สายงานของเรา ถึงแม้ว่าเราไม่ได้แนะนำถึงแม้ว่าเราไม่ได้รู้จักและถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็นคนสมัครสมาชิก แต่เราเป็นคนที่ให้ข้อมูลกับต้นรหัสด้านบนที่เขาตัดสินใจที่ไปแนะนำบอกต่อ นะครับทำให้บริษัทยอมรับว่ารหัสสีแดงนี้ก็เป็นทีมของเราเช่นเดียวกัน นอกจากจะยอมรับว่าเป็นทีมเดียวกันแล้วนะครับ ทุกรหัสที่สมัครสมาชิกหรือสร้าง ไอ ดี อยู่ภายใต้สายงานของเรา ถูกนับรวม พี วี กลุ่มให้กับเราเช่นเดียวกัน
이제
หากมีคนที่ซื้อสินค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย พี วี หรือ หนึ่งแสน พี วี ในรหัสสีแดงนะครับ
식으로 공유가 되어서
ใครก็ตามที่ซื้อนะครับ คนที่อยู่ด้านบนของเขาทุกคนจะได้รับ พี วี กลุ่มอย่างเท่ากันนะครับ
사십만
เจ้าตัวที่ใช้รหัสตัวเองสั่งซื้อก็ได้รับ พี วี คนที่อยู่ด้านบน คนที่สมัครมาก่อนก็ได้รับ
자, 그러면 여러분 은 이제 상상 듣게
พีวี และเมื่อได้เห็นรายได้ของตัวเองเริ่มเข้ามาจากเพียงแค่การใช้ดีและบอกต่อนะคะ เขาก็จะยิ่งสนุกไปกับการทำธุรกิจ
시 작하니
แล้วก็ยิ่งอยากจะบอกต่อสินค้าดีๆแบบนี้ให้กับผู้บริโภคให้กับเพื่อนๆอีกเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็
그럼
สมาชิกคนอื่นก็จะเริ่มเห็นนะครับ รายได้ที่เข้ามาแล้วเขาก็จะสนใจที่จะหารายได้เหมือนกัน
하고 끝날까요?
ทุกคนคิดดูนะครับ ถ้ามีเงินเข้าบัญชีมานะครับ เพียงแค่จากการแนะนำของเรา
에서
เขาจะเกิดความสนใจมากขึ้นหรือเขาจะคิดว่าไม่ทำแล้วครับ เขาก็ต้องเกิดความสนใจมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเพียงแค่เขาใช้ดีแล้วบอกต่อเขาก็มีรายได้กลับมา
보자라는
แล้วก็มี ไอ ดี ที่สนใจ เอ้ย เธอทำอะไร ทำไมเธอได้เงินนะ ฉันทำด้วยหน่อย ฉันต้องทำยังไง อ่ะ มีคนสนใจ มีนักธุรกิจเกิดขึ้นนะ มีคนที่สนใจมีรายได้เกิดขึ้น คนนั้นก็ โอ้ย คนนี้ก็ได้เหรอ อ้าว ถ้างั้นฉันได้ไหมอ่ะ ถ้าฉันได้ฉันก็อยากทำนะ ฉันอยากมีรายได้ด้วยเหมือนกัน อ่ะ ก็เกิดแตกเป็นสายงานขึ้นมาแบบนี้นะครับ ซึ่งทุกคนจะต้องทำระบบ binary นะครับ ก็คือสองสาย binary แบ่งทีมผู้บริโภคของตัวเองออกเป็นสองทีม และสมัครสมาชิกนะครับ สร้าง ไอ ดี ภายใต้สายงานของเราเป็นซ้ายและขวา แล้วก็มีคน โอ้ย อะโทมี่ดีจังเลย ฉันขอทำธุรกิจด้วยหน่อย ฉันขอสร้างรายได้ด้วยหน่อย มันไม่ยาก อ่ะ ก็ไปแนะนำบอกต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะแตกออกมาเป็นสายแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าเป็นเครือข่ายผู้บริโภค
나이
เราก็จะเริ่มมีสมาชิกใต้สายงานที่เพิ่มมากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ทั้งซ้ายและขวา มีทั้งผู้บริโภคแล้วก็มีทั้งนักธุรกิจนะครับ
늘어나기 시작합니다.
และมันจะไม่หยุดแค่นี้นะครับ มันจะสมัครสมาชิกต่อลงไปสร้าง ไอ ดี ใหม่ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จะมีคนที่อยากรู้จักสินค้าอะโทมี่มากขึ้น จะมีคนที่ใช้สินค้าอะโทมี่มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะไม่มีจุดสิ้นสุด และแน่นอนว่ามันจะมีวันที่ภายในวันนั้นวันเดียวนะครับ เราจะมี พี วี พุ่งเกินมาเกินสามวันละ สามแสน พี วี ซ้ายขวาอย่างแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราสามารถทำได้ สามแสน พี วี ซ้ายขวาทุกวันนะครับ เราจะมีรายได้รายวันนะครับ วันละ สองพัน บาท
변화를 느끼시겠죠.
เมื่อทุกคนได้รับรายได้บันไดขั้นแรกตรงนี้เป็นค่าคอมมิชชั่นทุกคนจะเริ่มเห็นแล้วว่าอะโทมี่ไม่ธรรมดานะครับ ในขณะที่เรานอนหลับในขณะที่เราเอ่อไม่ได้ทำงานนะครับ ก็ยังคงมี พี วี จากการซื้อสินค้าของผู้บริโภคเกิดขึ้นมาเรื่อยๆ เราจะเริ่มมองเห็น passive income นะครับ และภายในเราก็มีสมาชิกสมัคร ไอ ดี ใต้สายงานเรามากขึ้นเรื่อยๆ และมีการซื้อสินค้าอย่างต่อเนื่องทำให้วันนั้นนะคะ ภายในวันนั้นเรามี พี วี เกิดขึ้นมา พี วี กลุ่มซ้าย พี วี กลุ่มขวานะครับ
매일
ใต้สายงานของเรา
소득이 발생되며 여러분
เจ็ดแสน พี วี ซ้ายขวาเราจะได้รายได้วันละ สี่พัน บาท แล้วก็มีการขยายผู้บริโภคแนะนำอะโทมี่ออกไปเรื่อยๆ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 และเนื่องจากธุรกิจอะโทมี่นะคะไม่ได้มีดีแค่การไม่จำกัดชั้นลึกเท่านั้นแต่ไม่จำกัดประเทศด้วยนะคะเป็นธุรกิจเดียวที่ไม่จำกัดชั้นลึกและเป็น
또
One Global Marketing จุดดีของ One Global Marketing คืออะไรนะครับ ภายใต้ทีมของเราสายงานของเราผู้บริโภคของเราอาจจะมีผู้บริโภคที่มีเครือข่ายอยู่ที่ต่างประเทศนะครับมีเพื่อนมีครอบครัวอยู่ที่ประเทศผมนะครับอีกไม่กี่วันนี้นะครับอาจจะเดือนหน้านะครับก็จะได้ไปที่ยุโรปนะครับเพื่อที่ไปทำธุรกิจแล้วก็ไปโคลัมเบียไปเม็กซิโกแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมาที่เกาหลีใต้ผมนะครับไปทำธุรกิจธุรกิจที่ต่างประเทศบ่อยๆจนทุกคนคิดว่าผมเก่งภาษาอังกฤษมากแต่ผมพูดได้ภาษาเดียวคือภาษาเกาหลีเท่านั้นนะแต่เกิดอะไรขึ้นครับในธุรกิจโทมี่สำหรับคนที่พูดได้ภาษาเดียวอย่างผมนะครับอยู่ดีๆนะครับผมก็มีสมาชิกจากประเทศสเปนเกิดขึ้น
이 총각이 애터미의 비전을 보더니 코로나가 끝나고
แล้วสมาชิกที่อยู่สเปนคนนี้นะครับก็ได้รู้จักกับอะโทมี่และเห็นธุรกิจอะโทมี่ <coughs> เขามองเห็นเป็นโอกาสนะครับเขาก็เลยเริ่มที่จะศึกษาธุรกิจอะโทมี่ทำให้สมาชิกที่อยู่สเปนคนนี้นะครับเขาก็มีเพื่อนอยู่ที่เม็กซิโกครับแล้วก็ไปแนะนำสินค้าอะโทมี่ให้กับสมาชิกที่อยู่เม็กซิโกทำให้เกิดเป็นรหัสประเทศเม็กซิโกเกิดขึ้นใต้สายงานของผมคือสีดำที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับก็คือรหัสจากเม็กซิโกสมาชิกสเปนท่านนี้นะครับตั้งใจทำธุรกิจโทมี่อย่างมากจนกระทั่งเขาได้เป็น Sharon Rose Master และปัจจุบันนี้เขาอยู่กับผมที่ประเทศเกาหลีนะครับแล้ว พี วี นะครับจากทีมเม็กซิโกที่เกิดขึ้นนะครับการสั่งซื้อจากประเทศเม็กซิโกที่เกิดขึ้นนะครับมาถึงผมข้างบนนะครับที่อยู่ประเทศเกาหลีผมถึงแม้ว่าผมไม่ได้พูดภาษาสเปนได้ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษได้แต่สินค้าของเรานะครับดันไปถูกใจคนสเปนเข้านะครับทำให้ผมมี partner นะครับเป็นสมาชิกจากประเทศสเปนและเขาพูดภาษาอังกฤษได้ก็เลยเป็นเหตุผลให้คนธรรมดาธรรมดาอย่างผมนะครับก็สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยคำว่าไม่จำกัดชั้นลึกและ Global One Marketing ครับ
소비자와
และไม่ว่าจะมีประเทศอะไรก็ตามนะครับ ยี่สิบหก ประเทศที่อะโทมี่เปิดสาขาแล้วนะครับ สามารถสมัครสมาชิกใต้สายงานของเราได้โดยไม่มีเงื่อนไขนะครับ
늘어나고 줄어들겠습 니다.
แต่ละประเทศนะครับก็จะมีทั้งผู้บริโภคแล้วมีนักธุรกิจที่สนใจหารายได้จากอะโทมี่เกิดขึ้นนะครับ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ
끊임없이
บริษัทคำนวณ พี วี ให้เราโดยไม่จำกัดชั้นลึกเลยครับ ทำให้ พี วี รายวันที่ที่เกิดขึ้นนะครับ
그렇게 좌에서
อาจจะเกินนะครับ วันละ เจ็ดแสน พี วี นะครับ ถ้าเราได้ พี วี รายวันนะครับ หนึ่งล้านห้าแสน พี วี ซ้ายขวานะครับ รายได้ของเราก็จะเพิ่มเป็นวันละ แปดพัน บาทครับ อันนี้รายได้ค่าคอมมิชชั่นแค่บันไดสามขั้นเองนะครับ ยังไม่ถึงสุดท้ายเลยนะครับ ยังอยู่ขั้นที่สามเองนะครับ เพียงแค่สามขั้นนะครับ เราก็สามารถทำรายได้ต่อวันนะครับ ถึงวันละ แปดพัน บาทนะครับ แค่นี้ทุกคนก็อยู่ดีกินดีได้แล้วนะครับ ก็มีการสะสม พี วี รายวันนะครับ เป็นยอดเงินที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเรามี
다가올 겁니다.
ขั้นสุดท้ายของค่าคอมมิชชั่นก็คือการสะสม พี วี รายวัน ห้าสิบ ล้าน พี วี ซ้ายและขวา เราจะสามารถมีรายได้ต่อวันนะครับ วันละ สี่หมื่น บาทบวกลบครับ วันละ สี่หมื่น บาทบวกลบนี่เราเรียกว่าเป็นเส้นสูงสุดของรายได้แล้วนะครับ
상한
การที่เรามีรายได้ต่อวันวันละ สี่หมื่น บาทกับอะโทมี่นะครับ ทำให้แต่ละเดือนนี่เรามีรายได้ประมาณ หนึ่งล้านสี่หมื่น บาท
회사죠.
เส้นสูงสุดของรายได้หรือเพดานรายได้นี่อะโทมี่เป็นบริษัทเดียวที่มีสิ่งนี้นะครับ Network Marketing อื่นๆไม่มีเพดานรายได้นะครับ
올라가지고 더 많은
ทำให้คนที่สมัครก่อน คนที่ทำก่อนก็รวยเอารวยเอานะครับ มีมากขึ้นมีมากขึ้น แต่ว่าในธุรกิจอะโทมี่นะครับ ไม่ว่าจะมาก่อนมาหลัง ไม่ว่า
상관없이
คุณจะสมัครวันนี้หรือสมัครเมื่อสิบปีที่แล้ว ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจวันนี้หรือทำเมื่อสิบปีที่แล้วก็ตาม ทุกๆคนสามารถมีรายได้วันละ สี่หมื่น อย่างเท่ากันนะครับ
아이고 이제는 또
ตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าผมจะเป็น Crown Master ที่มีรายได้ สี่หมื่น บาทต่อวันเนี่ยนะคะ แต่ว่าอีกไม่นานนะคะ ทุกท่านก็จะมามีรายได้ สี่หมื่น บาทเหมือนกันกับผมนั่นเองนะครับ และเนื่องจากเรามีเส้นสูงสุดของรายได้ เรามีเพดานรายได้ มันทำให้เราสามารถเกษียณได้นะครับ ในธุรกิจนี้
세 번째로는
เราไม่จำเป็นจะต้องทำงานให้เรารวยขึ้นรวยขึ้นไปจนตายนะคะ แต่
자녀들에게
เมื่อเราถึงเส้นสูงสุดของรายได้เราพักได้นะคะ เรามี เรามีเอ่อการเกษียณในธุรกิจนะครับ อย่างที่สามนะครับ คือเราสามารถส่งต่อรายได้นี้ให้กับ
애텀에서
เป็นมรดกให้กับลูกหลานได้สามรุ่น
한 번 만든
เราเป็นผู้เริ่มต้นธุรกิจระบบนะครับ และสามารถส่งต่อรายได้นี้ให้กับลูกหลานเป็นมรดกได้ถึงสามรุ่น
나라를 돌아
ผมนะครับณปัจจุบันนี้ไปเดินทางไปทำธุรกิจที่มีหลายประเทศแล้วก็ได้เจอนักธุรกิจที่เป็น partner ของผมหลายๆสัญชาติ แต่เมื่อถ้าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนะครับ เรานี่ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับ เราเป็นประเทศที่เริ่มต้นนะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนเดินออกไปนอกบ้านนะครับ แล้วก็ไปถามคนรอบๆนะครับ ว่ารู้จักอะโทมี่ไหมส่วนใหญ่ตอบว่ายังไม่รู้นะครับ ถึงแม้เพิ่งจะเริ่มวันนี้วินาทีนี้ก็ไม่สายเกินไปนะครับ เรายังมีคนอีกมากมายที่ยังไม่ใช่ลูกค้าของเราเลยมีคนอีกมากมายที่ยังไม่รู้จักกับอะโทมี่นะครับ หน้าที่ของเราคือไปบอกข้อมูลนะครับ เราต้องสร้างฐานผู้บริโภคกลุ่มแฟนคลับสินค้าอะโทมี่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ในกลุ่มผู้บริโภคนั้นๆ ก็จะมีนักธุรกิจที่สนใจสร้างรายได้เกิดขึ้น ที่มาเลเซียนะครับ เรามีนักธุรกิจคือคุณแจ็คกับคุณเฟิร์นนะครับ ตอนที่ผมรู้จักเขาที่มาเลเซียนะครับ ตอนนั้นผมยังเป็น Star Master อยู่เลยนะครับ ตอนนั้นคุณแจ็คกับคุณเฟิร์นนะครับ เป็นแค่ agent นะครับ ก็คือมี สามแสน พี วี แต่ปัจจุบันเป็นยังไงครับ ผมครับเป็น Crown Master นะครับ แต่คุณแจ็คกับคุณเฟิร์นณปัจจุบันก็ Crown Master เหมือนกันกับผมเลยครับ เหตุผลที่คุณแจ็คกับคุณเฟิร์นเขาสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วขนาดนี้ เพราะว่าเขาจดจ่อมากๆกับคนที่ยังไม่รู้จักอะโทมี่แล้วไปแนะนำอะโทมี่ให้คนรู้จัก ประเทศของเราล่ะครับเป็นยังไง ยังมีคนที่ไม่รู้จักอะโทมี่เยอะไหม ทุกคนลองทำความเข้าใจวิสัยทัศน์ vision ของอะโทมี่ให้ชัดเจน แล้วออกไปแนะนำคนที่ยังไม่รู้จักกับอะโทมี่อย่างมั่นใจให้เขาได้รู้จักสินค้าให้เขารู้จัก vision ให้เขาได้รู้จักบริษัทให้เขาได้รู้จักแผนการตลาดในอะโทมี่ลองทำแบบนั้นดูสักตั้งหนึ่ง พยายามที่จะเชิญชวนให้ผู้คนมารู้จักสินค้า มารู้จักกับงานสัมมนาที่เต็มไปด้วยความรู้ และไฟในการทำงานของอะโทมี่ลากไปให้ได้ คนที่คุณรักคุณลากไปสัมมนาให้ได้
나오는 나오기 시작하면요. 여러분들의
ถ้าสายงานของคุณทีมงานของคุณเริ่มมีสมาชิกที่ไปงานสัมมนาเยอะขึ้นเยอะขึ้นมากเท่าไหร่นะครับ คุณก็เข้าใกล้ความสำเร็จได้มากขึ้นเท่านั้น ผมนะครับเนื่องจากว่าผมตั้งใจไว้แล้วว่าผมอยากที่จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จอยากจะเป็นคนร่ำรวยนะครับ แล้วก็อยากมีชีวิตที่ดีเลี้ยงดูครอบครัว เพราะฉะนั้นผมเนี่ยตั้งใจฟังสัมมนา ตั้งใจฟังเทคนิคคำพูดจากผู้ประสบความสำเร็จเนี่ยเต็มที่มากๆ ผมฟังตลอด
모두가 공통적으로
เริ่มสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าโทมี่นี่เป็นยังไง
한결같
เหตุผลที่ทุกคนนะครับจะประสบความสำเร็จนะครับ ข้อแรกนะครับ สินค้าดีในราคาจับต้องได้ใช้แล้วก็อยากใช้อีกนะครับ แล้วก็รักในสินค้า ข้อที่สองก็คือ ข้อที่สองก็คือเห็น vision นะครับ เห็นจุดดีของบริษัทโทมี่แล้วมีเป้าหมายนะครับ มองเห็นว่าตัวเองสามารถประสบความสำเร็จได้ แล้วก็อย่างที่สามนะครับ เกิดความฝัน
공자들이 한결같이
เกิดความฝันเกิดขึ้นและอยากที่จะทำความฝันนั้นให้เป็นจริงก็เลยเลือกเครื่องมือที่ชื่อว่าอะโทมี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็มีสามเหตุผลนี้
이곳에 계신 분
ใช้สินค้า รักสินค้า สอง เข้าร่วมงานสัมมนาเพื่อที่จะรับ vision รับเทคนิค สาม มีความฝันเขียน life scenario ถ้าทุกคนตั้งใจทุกคนทำได้นะครับ เราต้องทำสามข้อนี้ก่อน
일을 하는 사람들을
เราต้องทำสามข้อนี้ก่อน แล้วสร้างคนอื่นที่จะทำสามข้อนี้เหมือนกันกับเรา รักสินค้าเข้างานสัมมนาแล้วก็มีความฝัน คนที่อยู่ในห้องนี้นะคะ ถ้าตั้งใจทำจริงๆนะคะ ผมเชื่อว่ามีบางคนเนี่ยอาจจะไปถึง Imperial ได้เร็วกว่าผมด้วยซ้ำ ผมเชื่อว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ เป็นโชคดีที่สุดในชีวิตของคุณที่คุณได้รู้จักกับอะโทมี่ที่กำลังระเบิดไปทั่วประเทศอยู่ตอนนี้ ทั่วโลกอยู่ตอนนี้ เครื่องมือที่ดีที่สุดที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปมาถึงหน้าคุณแล้วในวันนี้ ขอให้ทุกคนคว้าอะโทมี่
나아가십시오.
แล้วลองศึกษามันอย่างจริงจัง แล้วจับมันเป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนชีวิตของคุณ
여러분들 확신합니다.
ผมมั่นใจมากๆว่าอะโทมี่จะทำให้ทุกคนสามารถประสบความสำเร็จได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
성공을 기원합니다.
ผมก็ขออวยพรให้ทุกคนประสบความสำเร็จและจบการบรรยายวันนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ